สามส่วนสำคัญทำธุรกิจอย่างไรแล้วให้ประสบความสำเร็จ ธุรกิจเครือข่ายคือโมเดลที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนได้ สร้างรายได้หลักแสนหลักล้านในระยะเวลาอันสั้น แต่ธุรกิจเครือข่ายก็มีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายที่เราต้องศึกษาและเรียนรู้ถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ สามส่วนหลักๆนะครับที่จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในโมเดลธุรกิจเครือข่ายนี้ได้ ส่วนแรกก็คือแนวคิด คุณต้องมีแนวคิดที่ถูกต้อง ต้องมีแนวคิดเกี่ยวกับธุรกิจอย่างลึกซึ้ง หลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขามีแนวคิดที่ไม่ถูกต้องทำให้ผลลัพธ์ออกมาไม่ถูกต้องนั่นเองครับ ส่วนที่สองนะครับคือเทคนิค เทคนิคที่ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้มีเยอะแยะมากมาย และแต่ละช่วงเวลาเทคนิคก็แตกต่างกันออกไป เช่นถ้าเริ่มต้นก็ต้องใช้ส่วนของห้าคนหาเพื่อสร้างองค์กรให้มีขนาดใหญ่ก่อน พอคุณทำไปสักระยะหนึ่ง ก็ต้องใช้เทคนิคเกี่ยวกับการเป็นผู้นำ สภาวะผู้นำเพื่อให้สร้างทีมให้เจริญเติบโต มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ละช่วงเวลาจะไม่เหมือนกัน เราต้องศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ส่วนที่สามนะครับก็คือวิธีการ วิธีการในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ บางคนก็อาจจะแตกต่างกันออกไป เพราะต้นทุนชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน บางคนมีต้นทุนชีวิตที่สูง วิธีการของเขาก็อาจจะเรียบง่ายกว่าคนอื่น บางคนมีต้นทุนชีวิตไม่สูง วิธีการของเขาก็อาจจะทำยากกว่าคนอื่นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ธุรกิจเครือข่ายคือโมเดลที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้จริง สร้างรายได้หลักแสนหลักล้านในระยะเวลาอันสั้นได้จริง แต่คุณต้องเรียนรู้แนวคิดเทคนิคและวิธีการอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งต้องลงมือทำ และต้องไม่ย่อท้อจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำสามส่วนนี้ได้นะครับ รับรองประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายอย่างแน่นอน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนคุณ และคนที่คุณรักด้วยครับ